สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะค่ะในช่วงนี้ค่ะก็มีหลายๆท่านส่งคำถามมาให้ผอ.น้อยดูให้ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาเพื่อที่จะให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนนะคะค่ะไปดูท่านหนึ่งค่ะท่านนี้ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดธันวาคมสองห้าศูนย์แปดจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนค่ะสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ค่ะท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่วงนั้นถ้าท่านลงทะเบียนในช่วงนั้นท่านจะอายุห้าสิบเก้าปีเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอายุครบหกสิบปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะค่ะยี่สิบแปดธันวาคมสองห้าศูนย์แปดไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปไม่ควรเกิน ไม่ควรเกินเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อผอ.น้อยไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวนะจ๊ะท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วค่ะท่านสะดวกช่วงไหนท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ควรเกินเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะว่าท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามายี่สิบแปดธันวาคมสองห้าศูนย์แปดไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่นท้องถิ่นคืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังบางธนาคารนะคะค่ะเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีไม่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบผอ.น้อยจะเน้นย้ำอยู่โดยตลอดว่าบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวเลือกเอาบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวถึงคราวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินได้สำเร็จ นะจ๊ะเคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะจ๊ะตอนที่ลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ทราบว่าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลา นะจ๊ะท่านต้องมาแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนเลขที่บัญชีใหม่ที่มีการเคลื่อนไหวแล้วจะได้รับพร้อมกันในเดือนถัดไปค่ะก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนนะคะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ